สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มิสเตอร์บอลค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกห้า เมื่อวานลงไฮโบ หัวของแท้และของปลอมค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามีมีนี่มือนี่มาอีกใบหนึ่งก็เลยเอามาลงซ้ำให้อีกค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าอันนั้นของปลอมก็ยึดใบนี้เป็นของแท้แล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ของเพิ่นนี่เขาดูเขาบ่อยเด้อค่ะมิสเตอร์บอลนี่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้ออาจสิ เบิ่งบ่รอบคอบหรืออาจสิ สังเกตบ่ดีพอ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมิสเตอร์บอลนำเด้อค่ะเด้อแอดมิสเตอร์บอลค่ะพี่น้องค่ะของเพิ่นนี่เขาดี เขาดูเขาแม่นค่ะพี่น้องค่ะเด็กสองตัว เอ่อสองตัวบนนี้นะคะพี่น้องค่ะ มีสามเจ็ดสี่เจ็ดสามเก้าสามหนึ่ง สี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็สามสองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เด็กสามตัวเพิ่นก็มีอยู่หกหางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เน้นคือสามเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแอดดาวเหนือแอดเหนือค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกห้า แอดเหนือนี่ค่ะเขาดูเขาบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ ชนกับแอดมิสเตอร์บอลกันหลายตัวหลายหางดูด้วยค่ะเด้อ พิจารณาซอยกันเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เอามาลงให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะอันใดของแท้ของปลอมก็ คอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ เลขได้เด็ดเลขได้แม่นกสิสรรหามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางซื้อสลากเท่านั้นนะคะ อุ้ยเสียงยังคือดังเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เสียงดังขนาดอยู่ทั้งดาดฟ้านี่ก็ยังเสียงดังเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเนาะจ้ะเด้อผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำแน่ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้แอดอีกท่านหนึ่งก็คือ อ่า แอด บนดินแผ่นฟ้าค่ะพี่น้องค่ะของเพิ่นนี้เป็นสองเลขวิ่งสองตัวล่างเพิ่นให้มาสองใบค่ะพี่น้องค่ะหลักสิบเพิ่นให้หกกับเจ็ด หลักหน่วยเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่ง จับกันได้เลยค่ะเลข สี่หางสี่ตัว เดี๋ยวยายวันจะจับให้เป็นหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า เห็นผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กราบขอบพระคุณขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยถูกหวยเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ